ไม่ได้ไฟไหม้นะ พอดีเดี๋ยวจะมีทริปก็เลยได้เวลามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพอดีวันนี้เรามาที่ Wecare Auto Care Center สาขาบางนาค่ะ แอบเห็นโปรนี้คุ้มเกิน ตั้งใจจะมาใช้บริการถ่ายน้ำมันเครื่องโปร 999 ใน TikTok แต่ว่าได้ของแถมถึง 9 รายการ รวมมูลค่ากว่า 3,500 บาท แล้วก็ไปนั่งรอชิลๆบนโซนด้านบนนะคะ เขาก็จะมีน้ำขนมไว้ให้รอถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วมาดูกันดีกว่าว่าของแถมมีอะไรบ้าง บอกเลยว่ารถเขอะมากค่ะ ใครอยากรู้ว่าของแถม 9 รายการมีอะไรบ้างเดี๋ยวพาไปดูค่ะ อย่างแรกเลยก็คือการทำความสะอาดห้องเครื่องนะคะ ก็คือตั้งแต่ซื้อมาไม่เคยทำเลยนะ ตามด้วยการล้างรถแบบ Premium Premium จริงคือสะอาดวิ่งเลย เขาก็จะมีการเคลือบพ่นสารป้องกันหนูแล้วก็แมลงในห้องเครื่อง เติมน้ำยาทำความสะอาดกระจก มีการสตรีมช่องแอร์ด้วยแอร์นี่เย็นฉ่ำเลยค่ะ แล้วก็เคลือบกระจกป้องกันน้ำเกาะซึ่งทดลองแล้วดีมากๆค่ะ ภาพที่เห็นไม่ใช่ไฟไหม้นะคะ คือการพ่นฆ่าเชื้อห้องโดยสารพีคสุดบอกเลยถ้าไม่ได้มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องโปร 999 แล้วได้ของแถมก็จะไม่รู้เลยว่ารถตัวเองโดนอะไร นี่ค่ะ ช่างเขาก็ทำการตรวจเช็คนะคะ ก็คือเช็คทั้งหมด 30 รายการเลย แล้วก็ไปเจอแจ็คพอตค่ะ ตะปูตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ พีคมาก เพราะว่าถ้าไม่ได้มาเจอโปรนี้ก็อาจจะยังไม่ได้ตรวจเช็คนะคะ พอเช็คแล้วก็แก้ไขได้ทันท่วงทีค่ะ แล้วก็จุดสุดท้ายนี่ก็จะมีการเช็คลมยางแล้วก็เติมลมไนโตรเจนด้วย นี่คือของแถมจากการถ่ายน้ำมันเครื่องตามโปร 999 นะเนี่ยคุ้มเวอร์ โปรนี้มียาวถึงสิ้นปีนะคะ มีสาขาบางนาแล้วก็นวมินทร์ 155 จองผ่านไลน์ก่อนได้เลย